สวัสดีครับ มาดูบรรยากาศวันวาเลนไทน์นะครับ วันแห่งความรักนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด วันนี้มาอยู่หน้าโรงเรียนอินเตอร์สักหน่อยนะ โรงเรียนมารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อม ดอกไม้ของของขวัญวันแห่งความรัก ที่น้องๆจะได้มาซื้อและมอบให้กันในวันนี้นะครับ มีดอกไม้สวยงามเหมือนกันนะ อ่า ความรักเกิดจากใจนะน้องๆ สิ่งของเป็นเป็นรองต่อจากนั้นนะครับ ความรักต้องมาจากภายในนะ รักด้วยใจนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ จะให้สิ่งของแทนการแสดงออกด้วยความรักก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมที่คนไทยเราก็ทำมาช้านาน สมัยเด็กๆเราก็เหมือนกันแหละกว่าจะได้ดอกกุหลาบสักดอกหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ก็ขอยินดีกับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยนะครับ วันนี้วันแห่งความรักก็ขอให้มีความรักต่อกันและกันตลอดไปนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรักตัวเอง และอย่าลืมรักประเทศชาตินะครับ เพราะว่าไม่มีชาติก็ไม่มีเรานะ เด็กๆนะ ขอให้เด็กมาลีทุกคนและคนไทยทั้งประเทศรวมถึงคนโคราช จงมีความสุขในวันแห่งความรักนี้นะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ สวัสดีวันวาเลนไทน์